สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม Line Rangers นะครับข้อมูลความตื่นเต้นบางส่วนบางส่วนนะอันนี้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเรียกได้ว่า buff ความน่าเล่นในเกม Line Rangers 500% เลยทีเดียวอันนี้ผมมโนเองนะอันในประกาศนะครับก็น้องๆเข้าไปดูกันได้เลยนะ อัปเดตเวอร์ชัน 8.5.0 นะครับคือการอัปเดตมาค่อนข้างจะไวเลยนะครับก็คืออัปเดตช่วงปลายเดือนนี้นะหลังซ่อมบำรุงฐานทัพวันที่ 24 นะครับอันนี้เป็นกำหนดการนะเดี๋ยวรอดูว่าใกล้ๆนะครับ จะอัปเดตกี่โมงนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอประกาศจากตัวเกมนะหรือไม่ก็เพจ Line Rangers ทางการครับ อย่างแรกนะที่อัปเดตเข้ามานะสายฟรีสายขยันสายฟาร์มถือว่าเป็นข่าวดีเป็นอย่างมากเลยนะหรือคนที่เล่นมานานแล้วนะครับอาจจะดองกบแดงคือแบบว่าคืออาจจะไม่ได้ใช้แหละนะครับแต่ก็ขอดองไว้ก่อนบางคนอาจจะดองเยอะมากหลายสิบตัวบางคนมีเป็นร้อยก็มีนะแต่คิดว่าน่าจะย่อยกันไปเยอะแล้วล่ะโดยเฉพาะคนที่เล่นมานานและสะสมมานานนะเพราะว่าจำนวนคลังของ Ranger นั่นเองนะครับก็ มันบรรจุได้700อันนี้ก็ขยายอยู่เรื่อยๆนะคืออย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องของการขยายเนี่ยเขาไม่ได้ขยายได้ง่ายๆคือเขาต้องดูในหลายๆส่วนว่ามันจะทำให้ความจุตัวเกมมันเยอะมากขึ้นไหมฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคืออนาคตแน่นอนแหละก็คงจะมี plan ในการขยายแต่คงไม่ได้รีบร้อนนะนานๆทีก็จะขยายทีนะครับบางคนก็คลังมันล้นแล้วไงจำเป็นจะต้องย่อยกบออกไปบ้างนะครับ คืออันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผู้เล่นเนี่ย feedback เข้ามาค่อนข้างจะเยอะแบบประมาณว่ารวมกบได้ไหมอันนี้คือเขาขอกันมาแบบนี้จริงๆนะรวมกบได้ไหมแต่เกมบอกว่ามันง่ายไปเปล่านะครับตัวเกมก็เลยจัดมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการย่อยกบนะก็เป็นระบบใหม่ตามรูปนี้นะครับเรียกว่าระบบหลอมกบนะผมขอเรียกเลียวนาดว่ากบแล้วกันเผื่อผู้เล่นใหม่บอกว่าทำไมไปเรียกว่ากบนะคือเขาก็จะเรียกกันว่ากบนะตัวเลียวนาดนะครับก็เป็นระบบหลอมกบนะครับ รูปตัวอย่างอันนี้เนี่ยคือเดี๋ยวของจริงต้องรอดูเพราะว่ามันเป็นรูปตัวอย่างมันอาจจะมีข้อมูลที่แบบอาจจะตรงเป๊ะเลยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้อีกเพราะว่ายังอยู่ในช่วงพัฒนายังไม่ใช่สุดท้ายนะครับต้องรอดูของจริงนะว่าแบบตัวเลขอะไรต่างๆนะมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันเนี้ยง่ายๆนะคือกบแดงกบดำทุกดาวนะที่เราแบบดองเอาไว้เหลือๆไม่ได้ใช้นะก็เอาไปย่อย ย่อยเพื่อเอากบโซนะครับโอ้กบโซนี่กบเกาหลีไหม เอาโซเรียกง่ายๆนะครับย่อยเอาโซนะครับถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือนการ ย่อย Ranger ย่อย Ranger นะครับในห้องกระดานทดลองรับนะครับก็ได้เป็นคริสตัลคริสตัลก็ไปเล่นกระดานกบอันนี้เหมือนกันเราย่อยกบเดิมเนี่ยเราจะย่อยเอาเป็นคริสตัลใช่ไหมกบเนี่ยอันนี้ต้องไปย่อยในห้องส่วนของมันเลยนะเพื่อที่จะเอาโซนะครับต้องแยกส่วนกันก่อนนะย่อยปกติจะเป็น เดี๋ยวให้ดูเลยดีกว่านะครับ โดยปกติเนี่ยสมมุติว่าเวลาเราได้กบมาบางทีเราก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ เดี๋ยวผมลองย่อยให้ดูนะก็จะเป็น อันนี้ สมมุติย่อยไปแบบนี้มันก็จะได้เป็นคริสตัลแต่เนี้ยเดี๋ยวมันจะมีส่วนของมันเป็นพิเศษต้องแยกส่วนกันก่อนนะเพราะว่าการย่อยเอาคริสตัลเนี่ยก็จะยังมีเหมือนเดิมแต่ว่ามันจะมีส่วนของการย่อยกบเพื่อเอา soul นะครับเอา soul นะครับแล้วก็ไปแลกกับกบที่เราอยากได้โดยตรงอันนี้ผมว่าโอเคนะเพราะว่าบางคนคือกบล้นจริงๆคือไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะถ้าเกิดเป็นบรรดาเทพๆเนี่ยเขาก็จะเก็บกักเอาไว้ทำ P100 เปิด Ranger ได้1ตัวร่างธรรมดานะครับยัดกบ8ดาว10ตัวแบบนี้ก็บวก10แล้วแล้วเกิดเปิดได้ซ้ำๆเนี่ยมันก็เป็น P100 ได้หรือบางคนอาจจะยัดกบดำโดยตรงนะครับประมาณนี้นะแต่ว่าพวกเราเนี่ยสายฟรีนะครับหรือว่าเติมเล็กๆน้อยๆเติมแพ็คเติม pass นะครับก็คงจะไม่ค่อยได้ทำแบบนั้นก็เรียกได้ว่าเอาไปย่อยเอา soul นะครับแล้วก็ไปแลกกบที่เราอยากได้โดยตรงส่วนจะมี9ดาวไหมนะครับอันนี้รอติดตามรอติดตามนะถ้าสมมติเปิดมายังไม่มีเดี๋ยวอนาคตเนี่ย feedback กันได้แต่ผมยังไม่รู้นะว่าสุดท้ายจะมีกบ9ดาวให้แลกไหมคือถ้าเกิดมีให้แลกเนี่ยผมว่าโอ้โหน่าจะใช้จำนวนที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวบ้านแนะนำนะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเล่นกันใหม่ๆนะครับหรือว่าเพิ่งเล่นกันประมาณหนึ่งนะช่องทางในการหากบตัวย่อยๆอย่างแรกนะครับก็คือกาชา F นั่นเองฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมปักหมุดให้นะแปะ ID ส่งค่า F จัดทีมช่วยเพื่อนในโหมดต่างๆนะครับหรือว่าหากิลหาสมาชิกกิลนะก็จัดกันได้เลยที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับคือกาชา F เนี่ยสำคัญนะคือมันสำคัญมากแต่ผมก็ เอาจริงนะผมไม่ค่อยถ้าไม่มีคอนเทนต์ไม่มีอะไรเนี่ยผมไม่ได้เปิดเป็นปีเลยนะคือเรียกได้ว่าไม่ค่อยได้เปิดสักเท่าไหร่นะครับกาชา F ตรงนี้นะครับมันจะมีกบแดงอยู่นะ2ดาวถึง7ดาวคือ1ดาวเนี่ยเอาออกจากระบบไปแล้วแต่ว่า2ดาวยังมีอยู่ในนี้เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู จะยกเลิกทำไมจะยกเลิกทำไมติดนะการเปิดกาชาปกตินะครับอันนี้มันจะมีอยู่ ลองเปิดไปเรื่อยๆนะกบ2ดาวถึง7ดาวครับมีอยู่นะ ประโยชน์ของตรงนี้ครับก็คือทำให้ Ranger ตัวที่เราไม่เคยเปิดได้มาก่อนหรือร่างที่ไม่เคยเปิดได้มาก่อนส่วนใหญ่ก็คงจะเป็น Ranger ตัวย่อยๆนะ แต่บางทีก็จะมีเหมือนกันอย่างเนี้ยซินดี้มี5ดาว6ดาว7ดาวนะครับ ก็คือหลักๆ Ranger ตัวที่เราเปิดไม่ได้พอเราเปิดได้ปุ๊บโดยเฉพาะ ID ที่สร้างใหม่ๆหรือว่าเล่นไม่นานครับมันก็จะทำให้ สมุดสะสม Ranger เราจะเพิ่มขึ้นมันก็ส่งผลให้ ศักยภาพตัวเลขศักยภาพเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นตรงนี้ค่อนข้างจะ สำคัญนะเพราะว่าบางคนก็เน้นครับศักยภาพแล้วก็ Ranger ตัวเก่านะครับที่ไม่มีให้เปิดแล้วแต่มันยังอยู่ในนี้นะพวกดาวย่อยๆนะครับ ไม่มีแค่1ดาวนะนอกนั้นมีหมดผมเปิดไม่ได้กบนะมีนะครับมีอยู่นะ ซึ่ง เดี๋ยวลองดูนะว่าจะมีเปิดได้บ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะผมไม่ได้เปิดด้วย ruby นะ โอเคอ๋อมันมีตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะได้กบบ้างไหม อันเนี้ยถือว่าเป็นตัวย่อยนะมันก็จะมีตัวย่อยที่ทำ P100นะครับพวกตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างเงี้ยตัวเบลล่านะครับตัวพีโก้นะมี100อ่ะสรุปว่าในเนี้ยมีอยู่นะ มีอยู่นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดีกว่านะครับว่า นี่มันมีอยู่จริงนะครับก็ แปะ ID กันนะส่งค่า F นะครับจัดทีมช่วยเพื่อนหากิลกันได้เลยนะครับแล้วก็ Ranger ที่เรายังไม่เคยตีบวกเป็น master คือในสมุดสะสมเนี่ย Ranger เปิดได้ครบนะครับตีบวกเป็น master ก็รับ5 ruby สำหรับตัว Ranger ที่ยังไม่เคยมีนะ อันนี้ประมาณนี้พอมันได้มาครบนะครับก็ได้ ruby แต่ผมไม่รับนะผมจะรับเมื่อ ถึงเวลาที่แบบจำเป็นจะต้องใช้นะครับต่อมานะก็คือกระดานกบนั่นเองกระดานกบก็ที่ห้องทดลองรับ อันนี้คือผมก็ยังเน้นเหมือนเดิมครับว่าเราควรจะเล่นกระดานที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับส่วนกบตัวย่อยๆระหว่างทางถือว่าเป็นโบนัสไปละกันคือเป้าหมายแล้วเนี่ยคือต้องการกบดำอย่างเงี้ยก็ถืออันนี้สำหรับผมแม่ถือว่าเป็นกระดานที่ดีที่สุดก็ได้นะเพราะว่ากบแดง8ดาวผมมีเยอะแล้วอันนี้ผมก็เลยเล่นกระดานนี้อันนี้รีไม่ได้แล้วผมก็ต้องไปให้สุดนะฉะนั้นเนี่ยกระดานนะครับห้องทดลองรับนะครับ ก็จะได้กบส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นกระดานแร่ขาวนะครับก็คือระดับ1กับระดับ2นะครับอันนี้ก็มันก็จะมีกบตัวย่อยๆนะครับ ส่วน stage พิเศษนะครับ Ranger ล้นทีมอีกแล้วนะครับ stage พิเศษดาวกบนะครับดาวกบเนี่ยเขาจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ ฉะนั้นเนี่ยคือเอาจริงๆก็อย่างที่บอกแหละถ้าไม่มีภารกิจอะไรเป็นพิเศษผมไม่เคยเก็บเลยนะเป็นปีเลยครับผมก็เลยไม่มีตัวย่อยแล้วบางคนอาจจะแบบว่า มีเวลาเก็บอาจจะมี ID น้อยนะผมมีหลาย ID ครับพวกนี้ผมเลยไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ stage พิเศษครับก็ ดาวกบเสาร์อาทิตย์หรืออาจจะเป็นแบบกิจกรรมพิเศษมีดาวกบมาเป็นพิเศษอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ฟาร์ม กบตัวย่อยๆครับแล้วก็ด่านปกติสำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านพวก ID สร้างใหม่นะครับเดี๋ยวเกิดผ่านไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แล้วอันนี้ตัวเกมเขาอัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะมีกบมี item มีตั๋วกาชาอันนี้คือสำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านนะครับแล้วก็ ด่านยากขอคอยด่านวิ่งด่านวิ่งมาเดือนละ1ครั้งนะช่วงต้นเดือนแบบนี้ก็จะมีกบระหว่างทางให้สะสมนะครับแล้วก็แน่นอนกาชาปกติคือไม่เอากบออกไปสักทีนึงเดี๋ยวผมไม่เปิดนะไม่เอากบออกไปสักทีนึงนะครับ เพราะว่ามันมีตรงนี้อยู่กาชา point กาชา point คือเมื่อเราใช้ ruby เปิดมันก็จะมาสะสมนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีนึง เผื่อเป็นช่วงแจกกบดำนะคือไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีกบ7ดาวอยู่นะครับตรงนี้ก็เตรียมตัวเลยเปิดได้เยอะๆก็ ย่อยซะเลยครับ นี่ <laughs> โอ้โห มา3เลยครับอันนี้ถือว่าโชคดีเนี่ยผมก็จะมีกบตรงเนี้ยมาจากตรงเนี้ยค่อนข้างจะเยอะ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า กบ8ดาวธรรมดานะครับนี่112ตัวพร้อมเลยครับพร้อมเป็นอย่างยิ่งนะส่วนกบ7ดาวนะครับ มี51ตัวคือตรงนี้ผมก็จะไปทำ P100 เหมือนกัน ตอนนี้คือคิดว่าคงจะต้องเก็บกั๊กนะครับเอาไว้ ย่อยกบเพื่อเอาโซนะครับที่เหลือก็เกมแจกกิจกรรมต่างๆพาร์ทฟรีนะก็เป็นช่องทางการรับกบนะครับทั้งฟรีแล้วก็ทั้งไม่ฟรีนะก็มีแพ็กเกจแพ็กเกจขอดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าแพ็กเกจมันมี ราคาค่างวดยังไงบ้างนะครับ มันก็จะมีแพ็กเกจเดียวนาด149 บาท โอ้โหไม่ค่อยคุ้มเอาตรงๆนะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับช่องทางการหากบก็ประมาณนี้หลักการง่ายๆก็คือย่อยกบเพื่อเอาโซนะครับแล้วก็ไปแลกกบที่ต้องการนั่นเองนะส่วนจำนวนโซที่ใช้นะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันนะเช่นเดียวกันกับกบ9ดาวนะวันนี้ต้องรอดูของจริงนะว่าตัวเกมจะรีบจัดมาให้เลยหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะรอสักพักหนึ่งนะครับ ข้อมูลต่อมาก็คือเรื่องของด่านวิ่งคือผมเพิ่งทำคลิปพูดไปไม่นานเมื่อกี่วันนี้เองนะครับว่าเฮ้ยมันจะทำทันปีนี้หรือเปล่าโอ้โหเห็นบอกตั้งแต่ต้นปีไม่ทันแล้วมั้งผู้พัฒนายัดใส่หน้าเลยนะครับ auto ด่านวิ่งนะครับก็คือกด auto นะครับบวกกับเล่นต่อเนื่องคล้ายๆกับใน stage ต่างๆนะที่เราสามารถที่จะกด auto แล้วก็เล่นต่อเนื่องได้อย่างที่บอกแหละว่าเขาทำได้แต่บางทีมันติดปัญหาบางอย่าง หรือติดงานติดอะไรประมาณนี้นะสุดท้ายทำเสร็จเรียบร้อยเพราะอย่างที่บอกว่าทำมาเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นครับสุดท้ายต้องรอดูนะว่ามันจะมากลบนิ้วทิปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันต้องมีการกด item นั่นเองฉะนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าฟีเจอร์จะมาครบไหมจริงๆเนี่ยผม เห็นแต่ว่าไม่ได้ทดลองนะโอ้อันนี้เดี๋ยวโดนด่าอีกช่วงนี้โดนบ่นเยอะนะก็มันจะมีตรงนี้อยู่กด item สุดท้ายเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าออกมาจะเป็นยังไงก็เรียกได้ว่าใช้กันตามสะดวกคืออย่างที่บอกว่า บางส่วนเนี่ยเขาไม่ได้วิ่งกันเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ iOS ก็คือใช้ Apple นั่นเองบางคนใช้ iPad แล้วก็อาจจะไม่ได้ไปเล่นใน Android เลยไม่มีมือถือ Android เลยคือบ้านไม่มี Android เลยใช้ iOS หมดเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะวิ่งได้เพราะว่ามันไม่มีนิ้วทิปนะครับหรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เล่นนะบน โปรแกรมจำลองบนคอมพิวเตอร์ก็คือ Nox นะครับ BlueStacks แต่ว่าบางคนที่เขาเป็นสายแบบระดับ top ๆเนี่ยเขาต้องทำนะเพราะว่าต้องวิ่งนะเขาเลยต้องไปวิ่งบน Nox บน BlueStacks นะครับอันนี้ก็จะวิ่งได้แต่บางคนคือไม่ได้จริงก็เรียกได้ว่า เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้วิ่งกันบ้างอย่างน้อยก็ ระบบของตัวเกมนะเขาก็ทำขึ้นมาเพื่อที่จะผลาญขนนกนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าคนรอมาค่อนข้างจะนานในส่วนนี้ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกว่าคงจะเป็น iOS นั่นแหละแล้วก็มีการเพิ่มไอเทมใหม่นะครับตามรูปนี้นะครับก็คือระดมยิงนะครับก็คือทำให้ป้อมกับศัตรูเนี่ยแตกไวขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มป้อมนะครับป้อมที่ สร้างผลลัพธ์ด้านลบใน PVP นะครับป้อมที่สร้างผลลัพธ์ด้านลบก็คือพวก stun แต่ใน PVP ผมบอกก่อนนะ PVP เนี่ยพวก stun กระเด็นใบเนี่ยมันเป็นสถานะพิเศษมันต้องใช้ค่าเกียร์ต้านนะครับ ต้าน stun ต้านกระเด็นต้านใบนะครับถึงจะลบล้างได้นะอันนี้ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าล้างผลลัพธ์ด้านลบเนี่ยใน PVP เนี่ยมันจะลบพวกแบบ damage พิษตีช้าเดินช้าอะไรพวกนี้นะมันจะล้างสถานะพิเศษไม่ได้แต่นี้ตรงนี้คือในส่วนด่านวิ่งตัวเกมต้องใช้คำว่าผลลัพธ์ด้านลบพวก stun นะครับแต่ใบนี่มีอยู่นะป้อมใบนี่มีอยู่แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเพิ่มอัตราทวีคูณ อันนี้ผมเห็นแล้ว <laughs> ผมกดพลาดไปแล้วด้วยกดผมไม่แน่ใจว่าสูงสุดเท่าไหร่แต่ว่าที่ผมเคยกดมันมีแบบระดับหลักร้อยอ่ะ150อ่ะผมไม่รู้ว่าสูงสุดเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องรอดูว่าสูงสุดจะเท่าไหร่อันนี้ต้องรอดูของจริงนะครับเพราะว่าการเพิ่มจำนวนขนนกเนี่ยมันก็จะทำให้ ได้ของได้คะแนนไวขึ้นอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะก็คือเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบ อาจจะเป็นสายฟรีที่แบบดองขนนกมายาวนานแต่ละ ID ของผมเนี่ยก็จะมีน้องๆมักจะถามเข้ามาว่าหูพี่ทำไมมี 200,000 300,000 400,000 ก็สะสมตั้งแต่เล่นตั้งแต่ใหม่ๆเลยตั้งแต่สร้าง ID เลยแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ในพิเศษมันก็มีเยอะนะดาวเคราะห์นะครับขนนกใหญ่นะครับกิจกรรมแจกผมสะสมมาโดยตลอดแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้ผมก็จะรอดูว่ารอบไหนมันเหมาะสมที่จะกระโจนเข้าไปวิ่งแย่งเกียร์วิ่งซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นสงครามและเดี๋ยวระบบมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันอย่างแน่นอนวางแผนกันให้ดีๆเพราะผมเชื่อว่าบางคนก็เก็บขนนกฟรีเนี่ยมาเป็นหลักแสนเหมือนกันก็มีนะซึ่งระบบตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนครับมันก็จะเผาผลาญขนนกที่มีอยู่เนี่ยเยอะมากขึ้นแล้วก็ทำให้คะแนนเนี่ยกระโดดผมบอกเลยว่ากระโดดแน่นอนนะคือมีผลค่อนข้างจะร้ายแรงตรงนี้ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นดาบสองคมนะเพราะว่าทางสายเติมเนี่ยเขาก็พร้อมกระจุยกระจายอยู่แล้วและคะแนนเนี่ยโอ้โหบางรอบก็เรียกได้ว่าทะลุโลกไปเลยนะฉะนั้นเนี่ยวางแผนกันให้ดีแล้วกันนะสำหรับสายที่จะเข้ามาวิ่งเข้ามาลองต่อสู้บอกเลยว่าวงการนี้เหนื่อยนะครับเหนื่อยหนักมากเพราะว่าคนที่เขา เหมือนเป็นขาประจำเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะฉะนั้นก็ค่อยๆวางแผนกันแล้วนะยิ่งมีระบบตรงนี้มาบอกเลยนะครับว่าสายวิ่ง top 100ค่อนข้างจะเหนื่อยหนักมากอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูของจริงแล้วกันนะครับสุดท้ายก็เดี๋ยวรอการอัปเดตอื่นๆอีกเรียกได้ว่าถือว่าเป็นการส่งท้ายปีก็ถือว่าเป็นท้ายปีแล้วนะส่งท้ายปีเกม Ranger แบบค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียวแบบนี้คือ ผมเชื่อนะว่าคนบางคนแต่ผมก็เห็นอยู่เหมือนกันนะบางคนคืออาจจะแบบขาย ID หลักๆไปแล้วแต่ไม่แน่นะเขาอาจจะเห็นระบบเห็นอะไรใหม่ๆเห็นการอัปเดตเนี่ยอาจจะแบบซื้อ ID เล็กๆมาเล่นหรือสร้าง ID ใหม่อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยยังเล่นกันต่อไปนะสำหรับคนที่มีเวลาเล่นกันจริงๆคือบางคนเขาไม่เล่นเพราะว่าแบบอาจจะติดภารกิจส่วนตัวจริงๆนะเขาก็เลยอาจจะไม่ได้เล่นนะครับอ่ะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆก็อยู่กันในเกมได้เลยอันนี้คือปลายปีนะคือจริงๆมันเป็นแผนเยียที่ตั้งแต่ต้นปีและสุดท้ายปลายปีก็ได้ทำฉะนั้นปีหน้าก็หวังว่านะจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่อีกนะครับตั้งแต่ต้นปีไหมหรือไม่ก็สุดท้ายก็ไปเป็นปลายปีเหมือนเดิมจะบอกเลยนะครับว่าโอ้อัปเดตใหญ่ก็น่าจะมีอีกเยอะอ่ะรอติดตามแล้วกันนะว่าตัวเกมจะอัปเดตอะไรมาให้เราเล่นนะครับแต่ปีนี้นะปลายปีนะบอกเลยนะครับว่าบางคนอาจจะฉลองปีใหม่ด้วยการหมกตัวอยู่ในเกม Line Rangers นะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูแล้วกันเผื่อผมว่างก็อาจจะมาพูดคุยกันนะในช่วงปลายปีนะครับอ่ะตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ